เอื้องเหนือสุดแคว้นสยามดินแดนความงามของเจ้าเจียงไฮ้ แผ่นดินพญาเมงรายท่านเลือกสรรไว้แปลงบ้านแปลงเมืองผ่านกาลเวลาเนิ่นนาน เจียงไฮ้บัดนี้ยิ่งลือเลืองเป็นเฮือนคาสลาน้ำกระเดืองเมืองแห่งพุทธธรรมนำทางสว่างสวัย ดอกไม้เบ่งบานน่าชมนำความรื่นรมสู่เจ้าเจียงไฮ้ บ่าวสาวของเฮาภูมิใจทรงยิ้มสดใสสืบทอดประเพณี ผู้คนมาเตอมาแอวต่างโจดจันในน้ำใจไมตรี คนเมืองคนภูเขาเฮามีมิตรภาพหลากสีแด่ผู้มาเยือนถิ่น เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา งามล้ำค่าพระธาตุดอยตุง มุ่งสู่เจียงไฮ้ให้จดจำงามน้ำคำงามน้ำใจบ่มีจา
ต้องขอนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของความปลอดภัย จากการฉีดวัคซีนนะครับถือว่าตอนนี้ความปลอดภัยค่อนข้างสูงมีการฉีดกันในหลายๆประเทศทั่วโลกแล้วนะครับผลข้างเคียงถึงแม้ว่าจะมีแต่ว่ามีน้อยมากนะครับและเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่ได้รับนะครับ เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และป้องกันการเสียชีวิตได้นะครับ
เหนือสุด ใน สยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา งามล้ำค่าพระธาตุดอยตุง พฤกษากาสลองคำในคืนฝนพรำยังจำฝังใจ พวงแสดแป้งบ้านสดใส รับควันปีใหม่ อวยชัยสุขี หนาวนี้พี่น้องพ้องเฮา เจ้าเจียงไฮ้พร้อมใจ
วันนี้มาฉีดวัคซีนวันแรก
สวัสดี
ก็อาการหลังจากฉีดก็ปกติดีนะคะ
จากแผ่นดินทินนี้ให้เลืองชื่อระ
การฉีดวัคซีนครั้งนี้นะครับจะเป็นการที่จะทำให้การฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ ทุกคนจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง ครอบครัวประเทศชาติ โดยช่วยการฉีดวัคซีนนะครับ ขอยืนยันว่าในวัคซีนนะมีความปลอดภัยสูงมาก ฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนนะครับทำให้เกิดภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อ ที่สำคัญก็คือวัคซีนไม่ทำให้เสียชีวิตครับ ขอบคุณครับ
สยาม